นี่คือหน้าบ้านผมเองนะครับ ฝนตกหนักจนน้ำท่วมเลย คือระบายน้ำไม่ทันครับน้ำระบายไม่ทันก็เลย ท่วมถนนเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมเรามาตัดหญ้าครับผมเรามาตัดหญ้าแล้ว ฝนตกหนักเลยครับผมตอนนี้นะครับ ข้างหน้าฝนตกหนักเลยตัดหญ้าเกือบเสร็จไม่ทันนะครับผม ตอนนี้ รถไปเร็วไม่ได้เลยครับผมเพราะว่า ฝนตกหนักมากๆเลยครับผม ดูนะครับ ข้างหน้าของเรา ดีนะครับที่ได้หญ้ามานะครับอยู่บนรถ โอ้ฝนตกหนักมากๆเลยครับ ตัดหญ้าเสร็จพอดีครับแต่ว่าเรา ขับกลับบ้านแบบไปไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าปัดน้ำฝน เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี้ไม่สามารถ ไปได้เลยครับ ทั้งลมทั้งฝน แต่โชคดีที่ไม่มีฟ้านะครับผม ฝนตกลมแรงมากๆเลยครับ นี่นะครับช่วงหน้าฝนถึงจะตกยังไงก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ตัดหญ้ามานะครับ ตัดหญ้ามาให้ช้างเหมือนเดิม เราไปดูสองสาวเราอยู่ที่บ้านเป็นยังไงกลัวฝนกลัวลมหรือเปล่านะครับผม มาถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับหญ้า มาถึงบ้านแล้วนะครับอันนี้คือเราเทพื้น เททางเข้าลงช้างนะครับพอดีเทยังไม่เสร็จฝนก็เลยตกลงมานะครับ ก็เลยต้องเอาผ้ายางดำคลุมมาไว้ก่อนนะครับ เทปูน ยังไม่แห้งเลยโอ้ดู ทั้งสองสาวครับโอ้โห ฝนตกหนักเลยครับมือนเป็นยังไงเนาะ ฝนตกหนักฝนตกแรงมากๆเลยครับ วันนี้ก็คงต้องงดออกเที่ยวครับ งดออกเดินไป เล่นกับเพื่อนๆครับเพราะว่า ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ครับฝนตกแล้วก็ทางเข้าก็ไม่สามารถที่จะเดินข้ามได้นะครับ ดูฝนสาดเข้าไปหาคำหมื่นนะครับ ลมแรงมากๆเลย ฝนตกหนักเลยครับผม ดูน้ำนะครับ ดูน้ำครับผมโอ้โห น้ำท่วมเลยครับ ฝนตกแรงมากๆเลย ฝนตกแรงฝนตกหนักมากๆครับ โอ้โหไปคนเที่ยว <laughs> ลุยน้ำไปเลยครับโอ้ฝนตกหนักมากๆเลย นี่คือหน้าบ้านผมเองนะครับ ฝนตกหนักจนน้ำท่วมเลย คือระบายน้ำไม่ทันครับน้ำระบายไม่ทันก็เลย ท่วมถนนเลยนะครับน้ำระบายไม่ทัน